พิธีผูกพัทธสีมา ประดิษฐานลูกนิมิต สถาปนาอุโบสถวัดพระธรรมกาย Bavaria แก้วบรมจักรพรรดิรัตนสีมา Bavaria มงคลนามลูกนิมิตเอกที่พระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เมตตาเป็นประธาน เพื่อส่งมอบสันติภาพที่สว่างไสวจากดินแดนตะวันออกสู่กลางใจของชาวตะวันตก บัดนี้กว่า 18,700 กิโลเมตร ที่แก้วบรมจักรพรรดิรัตนสีมา Bavaria ได้สร้างความปลื้มปีติใจจากประเทศไทยไปถึง 11 ประเทศ 24 ศูนย์สาขาวัดพระธรรมกายในทวีปยุโรป ที่ได้มีโอกาสมาร่วมกันอธิษฐานจิต ปิดทอง น้อมลูกนิมิตทองอารามภายนอก ให้เป็นนิมิตใสสว่างภายใน และในสุภวาระมหามงคล ขึ้น 7 ค่ำ เดือน 7 และปีที่ 7 แห่งการสถาปนาวัดพระธรรมกาย Bavaria สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ขอเรียนเชิญพุทธบริษัทสี่ทั่วโลก ร่วมงานบุญครั้งประวัติศาสตร์ ในพิธีผูกพัทธสีมา ปิดทอง ประดิษฐานลูกนิมิต สถาปนาอุโบสถวัดพระธรรมกาย Bavaria ในวันอาทิตย์ที่ 24 พฤษภาคม พุทธศักราช 2558 และได้รับความเมตตาอย่างสูงยิ่งจากพระเดชพระคุณพระวิสุทธิวงศาจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ รองเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยรองสมเด็จพระราชาคณะ พระราชาคณะ พระมหาเถระผู้ใหญ่จากประเทศไทย คณะสงฆ์หลากนิกายในทวีปยุโรป และคณะพระธรรมทูตสายต่างประเทศ เจ้าอาวาสจากศูนย์สาขาวัดพระธรรมกายทั่วโลก เมตตาเดินทางมาพร้อมเพรียงกัน เพื่อร่วมประกอบพิธีกรรม และเป็นเนื้อนาบุญให้แก่ศรัทธาสาธุชนได้ถวายมหาสังฆทานอีกด้วย สำหรับกำหนดการมีดังนี้ วันเสาร์ที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2558 ร่วมอยู่ธุดงค์ปฏิบัติธรรมฉลองพัทธสีมา รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระเดชพระคุณพระราชภาวนาจารย์ หลวงพ่อทัตตชีโว รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และร่วมพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา วันอาทิตย์ที่ 24 พฤษภาคม พุทธศักราช 2558 ภาคเช้า พิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์ที่มาจากทิศทั้งสี่ พิธีเจริญพระพุทธมนต์ฉลองงานผูกพัทธสีมา โดยคณะพระมหาเถระทรงสมณศักดิ์ พิธีกล่าวคำถวายลูกนิมิต ถวายภัตตาหาร และถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทาน ภาคบ่าย ประกอบพิธีตัดหวายประดิษฐานลูกนิมิตเอก ลูกนิมิตประจำทิศทั้ง 8 และลูกจุลนิมิต 108 ลูก และพิธีผูกพัทธสีมาโดยคณะสงฆ์ ผู้มีบุญทั่วโลกสามารถร่วมเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตประจำทิศทั้ง 8 เจ้าภาพลูกจุลนิมิต 108 ลูก เจ้าภาพซื้อที่ดินสร้าง Ubosot และเจ้าภาพไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ผู้มาจากทิศทั้งสี่ โดยผู้ร่วมบุญและร่วมงานทุกท่าน จะได้รับพระของขวัญ เหรียญพระธรรมกาย รุ่นผูกพัทธสีมา สถาปนา Ubosot วัดพระธรรมกาย Bavaria ไว้เป็นที่ระลึกนึกถึงบุญใหญ่ในครั้งนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ประเทศไทย ติดต่อได้ที่ศูนย์ประสานงานผ้าแก้วจักรวาล เสา M10 สภาธรรมกายสากล ในวันอาทิตย์ หรือโทรศัพท์ 081 561 5740 ประเทศเยอรมนี ติดต่อได้ที่วัดพระธรรมกาย Bavaria เมืองเคอนิกสบรุน สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี โทรศัพท์ +49 8231 957 4530 และศูนย์สาขาวัดพระธรรมกายในทวีปยุโรปทุกแห่ง และไม่ว่าคุณจะอยู่จุดใดของโลก สามารถติดตามข้อมูลและรับชมการถ่ายทอดสดพิธีกรรมจากศูนย์กลางพิธีได้ ทาง www.dmc.tv/เยอรมนี บุคคลผู้ใดมีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัย แล้วก่อสร้าง Ubosot พัทธสีมา จะประกอบด้วยผลอานิสงส์มากเป็นอเนกประการนับได้ถึง 100 กับ และถึงพร้อมความสุข3ประการคือ มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ